สนับสนุนโดย Air Carrier X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร เซรั่มทาฝ้า KA ฝ้าดูจางลงใน 7 วัน พัฒนาสิ่งใหม่ คงไว้ด้วยคุณภาพ 130 ปี อังกฤษตางู
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้อยู่ด้วยกันเป็นประจำนะครับหลังข่าวพระราชสำนักวันนี้คืนวันเสาร์ที่ 16 เมษายน ต้องจับตาความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์เป็นพิเศษครับหลังอดีตรองหัวหน้าพรรคเข้าไปมอบตัวกับตำรวจเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าไปล่วงละเมิดไปอนาจารและก็ขืนใจหญิงสาวนับ10ราย ล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมายืนยันว่าจะไม่ปกป้องไม่แทรกแซงคดีและย้ำว่าจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์นี้ก็ยังคงเหมือนเดิมคือต่อต้านความรุนแรงทางเพศครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เผยถึงกรณีนายปริญว่าให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้พิสูจน์ข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะกับผู้ที่เสียหายยืนยันว่าพรรคต่อต้านการคุกคามทางเพศทั้งความรุนแรงต่อเด็กสตรีและคนในครอบครัวจะไม่ปกป้องใครไม่เข้าไปแทรกแซงคดีขอให้ทุกฝ่ายมั่นใจได้ ส่วนจะแต่งตั้งใครให้เป็นผอ.การเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสก.พรรคประชาธิปัตย์แทนนายจุรินทร์บอกว่าที่จริงพรรคมีรองผอ.การเลือกตั้ง9คนดังนั้นรองผอ.ทั้ง9คนสามารถทำหน้าที่แทนได้ ขณะที่ทนายตั้มได้โพสต์ Facebook ด้วยนะครับว่าตอนนี้คดีรองหัวหน้าพรรคมีความพยายามเสนอเงินจำนวนมากให้เหยื่อเพื่อจบคดีและให้อยู่อย่างเงียบๆห้ามให้สัมภาษณ์ห้ามให้ความร่วมมือกับทนายเพื่อให้กระแสสังคมเลิกสนใจคดีนี้ไปให้ไวที่สุดพร้อมกับติดแฮชแท็กใครพร้อมสู้ต่อก็เดินไปด้วยกันใครอ่อนแอก็แพ้ไปครับ ยังอยู่ที่เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนะครับมี2นางแบบสาวชื่อดังที่อ้างว่าถูกดาราชายเมาแล้วก็ลวนลามแถมมีท่าทีกร่างข่มขู่ไปทำร้ายร่างกายทางเพื่อนของฝั่งนั้นด้วยล่าสุดทั้งคู่เข้าไปแจ้งความเอาผิดแล้วครับ นางสาวประภัสราคงพนัสหรือว่าอามี่แม็กซิมนางแบบนะครับพร้อมด้วยนางสาวณัฐชมพรลาภประสงค์เน็ตไอดอลเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.โชคชัยเพื่อแจ้งความเอาผิดนายณพลดารานักแสดงชายหลังถูกสร้างความรำคาญก่อความเดือดร้อนขณะนั่งทานอาหารกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว โดยนายณพลเนี่ยเข้าหาสองนางแบบนะครับแล้วก็ชักชวนกลับบ้านอยู่หลายครั้งพร้อมกับมีการพูดจาลวนลามอ้างว่ารู้จักกับเจ้าของร้าน โดยนางแบบทั้งสองก็พยายามจะหลบหลีกครับจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนทะเลาะกันตามคลิปที่ปรากฏ ทั้งสองนางแบบบอกว่าไม่เคยรู้จักดาราชายคนนี้มาก่อนนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องการจะแจ้งความนะครับแค่อยากได้คำขอโทษแต่เมื่อทราบว่าอีกฝ่ายเข้าแจ้งความอ้างว่าถูกทำร้ายจึงต้องเดินทางมาแจ้งความด้วยในวันนี้เพื่อให้ทางตำรวจสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ ทางผู้บริหารของกองสลากพลัสยืนยันว่ากองสลากพลัสไม่มีเครือข่ายหลังจากเจ้าหน้าที่บุกไปจับนัมเบอร์วันลอตเตอรี่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับขออภัยที่จังหวัดอุดรธานีครับแล้วก็มีกระแสข่าวว่าทางเครือข่ายของนัมเบอร์วันลอตเตอรี่เนี่ยแหละเป็นส่วนหนึ่งของกองสลากพลัสทำให้กองสลากพลัสอาจจะโดนพรบขายตรงเพิ่มอีกครับ ก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่บุกจับเครือข่ายเว็บไซต์กองสลากพลัสที่จังหวัดอุดรธานีนะครับโดยนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่านายน็อตผู้บริหารแพลตฟอร์มกองสลากพลัสชี้แจงว่าข่าวที่ออกไปที่ไปบุกจับเว็บไซต์นัมเบอร์วันลอตเตอรี่ที่จังหวัดอุดรธานีและเป็นเครือข่ายของกองสลากเนี่ยไม่เป็นความจริงออฟฟิศของกองสลากพลัสมีเพียงแห่งเดียวที่สำคัญขณะนี้ตำรวจได้แจ้งทนายส่วนตัวว่าอาจจะแจ้งข้อหาเพิ่มคือพรบขายตรง ส่วนจะเป็นการดิสเครดิตหรือไม่นั้นก็ไม่รู้ว่าโดนโจมตีหรือเปล่า ขณะที่งวดนี้ขายสลาก 80 บาทก็ได้กำไรบ้างแต่ยืนยันจะยังขายสลาก 80 บาทต่อไปเชื่อว่าสลากใบละ 80 บาททำได้จริงครับ
เพราะว่าผมเองก็ทำให้เห็นแล้วว่า มันทำได้จริงๆลอตเตอรี่80 บาทเนี่ยเพียงแค่คุณคุมต้นทางให้มันต่ำกว่า80เราก็ยินดีที่จะช่วยนะฮะให้มัน80 บาท ขอชี้แจงตรงนี้ว่าเราไม่ได้มีแบ็คอะไรนะครับแต่สิ่งที่เราทำเนี่ย เราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
หลังจากนี้นะครับนายน็อตก็ยืนยันครับว่าจะขายสลาก 80 บาทต่อไปหากได้ราคามาต่ำจากต้นทางนะครับ มาดูเรื่องนี้กันบ้างครับเป็นเรื่องวุ่นๆเมื่อไรเดอร์ต่อยลูกค้าจนปากแตกนะครับเนื่องจากไม่พอใจที่ลูกค้าปักหมุดผิดแล้วขอตังค์เพิ่มเขาไม่ให้แล้วเรื่องราวมันยังวุ่นวายมากขึ้นไปอีกครับเพราะหลังเกิดเรื่องปุ๊บลูกค้าบอกว่าผมติดโควิด -19 ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอขณะที่ไรเดอร์ของบริษัทส่งอาหารแห่งหนึ่งกำลังต่อยกับลูกค้านะครับถูกเอาไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook กลุ่มข่าวถึงชาวรังสิตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งจังหวัดปทุมธานีครับคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าชายสองคนนี้เนี่ยตอนแรกนั่งมอเตอร์ไซค์คุยกันก็นึกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับแต่สุดท้ายกลับต่อยกันชุลมุนวุ่นวายอย่างที่เห็นในคลิป หลังจากที่ต่อยกันจบเนี่ยคนที่ก่อเหตุที่เป็นไรเดอร์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป ผู้ที่เห็นเหตุการณ์สังเกตเห็นว่าลูกค้าชายคนนี้ปากแตกหัวแตกเลยจะเข้าไปทำแผลให้นะครับแต่ชายคนนี้ที่เป็นลูกค้าเนี่ยกลับบอกว่าอย่าเข้ามาผมติดโควิด ก็เลยโทรเรียกรถพยาบาลให้มาตรวจหาเชื้อโควิดครับพบว่าเป็น2ขีดจริงๆเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วซึ่งพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปพร้อมกับเนื้อข่าวแบบนี้นะครับชาวโซเชียลก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นห่วงไรเดอร์อย่าลืมไปตรวจโควิดด้วยครับ เรื่องต่อไปต้องเตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับอย่าปล่อยให้ลูกหลานลงไปเล่นน้ำเพียงลำพังในช่วงหน้าร้อนเกิดเหตุนักเรียนชายชั้นม.5 ที่จมน้ำคลองประปาเสียชีวิตครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูใส่ชุดประดาน้ำลงไปงมหาร่างของนักเรียนชั้นม.5 อายุ 17 ปีหลังจมหายไปขณะลงเล่นน้ำบริเวณคลองประปาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลางมหาประมาณ1ชั่วโมงนะครับถึงเจอร่างจมอยู่ที่กลางคลอง สอบถามกลุ่มเพื่อนๆที่มาเล่นน้ำด้วยกันครับทราบว่าผู้ตายมาเล่นน้ำกับเพื่อนทั้งหมดรวม5คนโดยได้ว่ายน้ำแข่งกันมาอีกฝั่งก่อนที่ผู้ตายจะกระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายตามมา แต่เมื่อถึงบริเวณกลางคลองเนี่ยกลับหมดแรงแล้วก็ค่อยๆจมลง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำศพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อชันสูตรตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ฝากเตือนผู้ปกครองให้ระมัดระวังเด็กลงเล่นน้ำยิ่งเป็นคลองประปาด้วยก็ยิ่งเสี่ยงอันตรายนะครับแถมผิดกฎหมายมีโทษหนักทั้งจำและปรับครับ พาไปดูเรื่องดีๆกันบ้างนะครับที่สวนสัตว์นครราชสีมาเปิดตัวสมาชิกใหม่ครับเป็นลูกลีเมอร์หางแหวนเจ้าลูกลีเมอร์หางแหวนนี้มันจะหน้าตาเป็นอย่างไรน่ารักขนาดไหนไปดูครับ สวนสัตว์นครราชสีมาเปิดตัวสมาชิกใหม่นะครับลูกลีเมอร์หางแหวนที่เพิ่งเกิดครับแล้วก็ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่เลี้ยงสัตว์และทีมสัตวแพทย์ว่ามันสุขภาพแข็งแรงดีทั้งแม่และลูกเลยนะครับ โดยมันได้รับการดูแลเอาใจใส่จากแม่ลีเมอร์และสมาชิกลีเมอร์ในฝูงอย่างใกล้ชิด ขณะนี้ยังไม่ทราบเพศนะครับแต่สามารถปล่อยมันออกมาให้อยู่ในส่วนแสดงให้เข้ากับฝูงได้แล้ว สำหรับลีเมอร์เป็นสัตว์สังคมชอบอยู่กันเป็นฝูงหากินในเวลากลางวันครับแล้วใช้พื้นที่หากินทั้งบนบกบนพื้นดินหรือว่าบนต้นไม้ มีการสื่อสารกับสมาชิกในฝูงตัวอื่นๆด้วยการใช้เสียงหรือว่าการใช้กลิ่น ทางสวนสัตว์ก็เลยขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปนะครับเข้าชมความน่ารักของสมาชิกใหม่ได้แล้วที่สวนสัตว์นครราชสีมาครับ ไปดูที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราบ้างนะครับนายลีเซียนลุงผู้นำของสิงคโปร์ประกาศว่าเขาจะให้ลอเรนซ์ วองขึ้นมาเป็นผู้นำพรรครัฐบาลหลายคนมองว่านี่เป็นการปูทางให้เขาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปครับ นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงผู้นำของสิงคโปร์แถลงข่าวยืนยันว่านายลอเรนซ์ วองรัฐมนตรีกระทรวงการคลังได้ถูกเลือกขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่พรรคกิจประชาชนหรือว่า PAP นะครับถือเป็นพรรครัฐบาลและก็เป็นหัวหน้ารุ่นที่ 4 แล้ว พร้อมจะสู้กับการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นในปี 2025 ครับถูกมองว่านี่เป็นการปูทางให้นายหว่องขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของสิงคโปร์นะครับอย่างไรก็ตามยังไม่แน่ชัดถึงกลยุทธ์ว่าจะให้นายลีเซียนลุงหาเสียงให้แล้วหลังเลือกตั้งค่อยให้นายหว่องเป็นผู้บริหารประเทศหรือว่าจะให้นายหว่องสู้ ตั้งแต่การเลือกตั้งไปเลยเดี๋ยวตรงนี้ต้องรอดูกันนะครับ จากเวทีการเมืองของสิงคโปร์ช่วงหน้ามาดูเวทีดนตรีระดับโลกอย่าง Coachella กันบ้างนะครับมีศิลปินไทยที่ไปเล่นไปแสดงที่นั่นด้วยเธอคนนี้เป็นใครเดี๋ยวกลับมาฟังกันกับคุณน้ำชนนทีครับ
เติมความสดชื่น ดื่มบลู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำชนนาทีนะคะก็10 สตาร์บันเทิงวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ต้องขอปรบมือดังๆให้กับแรปเปอร์สาวน้องมิลลิดนุภาเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะเธอได้เป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนไทยคนแรกนะคะที่จะได้ขึ้นแสดงบนเวทีในเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Coachella ค่ะ สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนเพลงไม่น้อยนะคะซึ่งเมื่อคืนนี้แรปเปอร์สาววัย 19 ปีมิลลิดนุภาก็ได้แจ้งในแฟนเพจ Facebook ค่ะว่าเธอจะเป็นหนึ่งในศิลปินที่จะขึ้นโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella ที่สหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นเวทีที่ศิลปินทั่วโลกใฝ่ฝันเลยนะคะโดยมิลลิก็ยังเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของไทยและเป็นศิลปินไทยคนที่ 2 ต่อจากลิซ่าแบล็คพิงค์ที่จะได้ขึ้นโชว์บนเวทีนี้อีกด้วยค่ะซึ่งมิลลิจะได้เป็นหนึ่งใน line-up ของ 88 Rising นะคะกับโชว์ Head in the Clouds Forever ค่ะที่มีศิลปินเอเชียที่เคยได้ร่วมงานกับ 88 Rising ร่วมโชว์ด้วยอย่างแจ็คสันหวังสมาชิกจาก GOT7 นะคะมี CL แรปเปอร์จากวง 21 มีอุทดะฮิคารุ Rich Brian นิกกี้ บีบีและ Warren Hill ค่ะสำหรับกำหนดการขึ้นโชว์ของมิลลิบนเวที Main Stage จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา 8:45 น.ตามเวลาประเทศไทยซึ่งสามารถชมผ่านทางออนไลน์ได้ผ่านทาง YouTube Channel Coachella ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่นักร้องดังยุค 90 นะคะอย่างพี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งค่ะซึ่งก็ห่างหายจากหน้าจอไปพักใหญ่เลยนะคะล่าสุดพี่ทัศน์ก็เริ่มจะกลับมารับงานแสดงเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะโดยพี่ทัศน์ก็บอกเลยค่ะว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็ทำให้เขาต้องหันมาศึกษาเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียให้มากขึ้นนะคะเพื่อเอาไว้ติดต่อสื่อสารกับแฟนคลับค่ะ กลับมารับงานในวงการบันเทิงแบบรัวๆแล้วนะคะหลังจากห่างหายจากหน้าจอไปพักใหญ่สำหรับนักร้องดังยุค 90 ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งซึ่งตอนนี้ก็มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะเจ้าตัวก็เผยเลยค่ะว่าไม่ติดบทบาททางด้านการแสดงถึงแม้ว่าจะต้องเล่นบทพ่อก็ตามนอกจากนี้นะคะพี่ทัศน์ก็ยังได้เผยกับทาง Gossip Star บันเทิงของเราว่าเดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนโซเชียลเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตทำให้เขาต้องหันมาศึกษาการเล่นโซเชียลค่ะที่สำคัญก็ยังเป็นช่องทางที่ทำให้แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ได้ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมและแม้ว่าจะเจอเกรียนคีย์บอร์ดส่งข้อความเข้ามาคุกคามบ้างแต่เขาก็ใช้วิธีจัดการแบบปล่อยผ่านไปฟังเสียงพี่ทัศน์กันค่ะ
เราก็ต้องยอมรับว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงอ่านข่าวอะไรก็อยู่หน้าจอมือถือเพราะฉะนั้นชีวิตเราต้องใช้อยู่ตลอดตื่นขึ้นมาก็ต้องเปิดมือถือดูแล้ววิวัฒนาการของโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะแฟนคลับก็เพิ่มขึ้นนะครับเราได้เจอกับเพื่อนๆที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนจนแบบเราได้มีโอกาสเจอกันอ่ะก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบขอบคุณโซเชียลอ่ะเนาะที่ทำให้เราได้เจอกันเมื่อก่อนต้องเขียนจดหมายเขียนจดหมายเป็นกระสอบเลยกว่าจะตอบแต่ละคนได้อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราก็แค่พิมพ์ไปแล้วก็ทักทายกดไลค์กดให้กำลังใจเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบใกล้ชิดกันมากขึ้น
<laughs>
คุณผู้ชมคะแล้วรายการ DNA Talk วันพรุ่งนี้นะคะพี่ไดเดน่าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับ แรปเปอร์ไร้กรอบนะคะอย่างพี่กอล์ฟ F Hero ค่ะที่ก็ชีวิตผ่านอะไรมามากมายนะคะซึ่งเขาก็ต้องขอพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ลบคำสบประมาทแล้วก็ล่าสุดนะคะกับบทบาทการเป็นเจ้าของค่ายเพลงที่พร้อมจะผลักดัน T-Pop ไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับโลกค่ะ หลังโดนกระแสจากการถูกกล่าวหาว่าเป็นศิลปินหากินแบบไร้จุดยืนแล้วก็ไม่มีแนวทางที่ชัดเจนนะคะแต่วันนี้กอล์ฟ F Hero ศิลปินแรปเปอร์มากฝีมือก็จะพิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่าเขาได้สามารถพาศิลปินในค่าย High Cloud Entertainment นะคะโด่งดังแล้วก็พร้อมจะผลักดัน T-Pop ให้ก้าวไกลระดับโลกโดยในรายการ DNA Talk บุคคลต้นแบบพิธีกรอย่างพี่ไดแดน่าจะพาคุณผู้ชมไปบุกค้นหา DNA แห่งความสำเร็จว่ากว่าจะเป็นแรปเปอร์ไร้กรอบที่สร้างผลงานเพลง featuring กับศิลปินมามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นยังโอม มิลลิ ดาทอยจ๊ะนงผณีและมนแคนแก่นคูนเขาจะมีกลยุทธ์อะไรติดตามกันได้นะคะในรายการ DNA Talk บุคคลต้นแบบวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายนนี้เวลา 17:20 น.ทางช่อง Mono29 ค่ะ จากแรปเปอร์ดังนะคะโอ้โหตอนนี้เป็นผู้บริหารค่ายเพลงที่พร้อมจะผลักดัน T-Pop ไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับโลกนะคะซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันค่ะคุณแบงค์
ครับเคยเห็นบทสัมภาษณ์ของคุณกอล์ฟนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็โอ้โหชื่นชมแนวคิดมากเลย่ว่าดูเป็นคนที่แบบสู้ชีวิตมากอยากดูเหมือนกันว่าเอ๊ะจากมุมมองที่เปลี่ยนไปจากการเป็นแรปเปอร์แล้วก็มาคราวนี้เป็นผู้บริหารแล้วมีอะไรที่เป็นแง่คิดที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้บ้างนะครับ
ใช ใช่ค่ะที่สำคัญก็พร้อมจะผลักดัน T-Pop ไทยด้วยนะคะซึ่งเราก็แบบว่ามองเห็นแนวทางมากขึ้นแล้วนะคะด้วยแบบอย่างน้องมิลลี่อย่างเงี้ยล่าสุดก็ได้ขึ้น Coachella ด้วยนะคะก็หวังว่าจะได้เห็นศิลปินไทยก้าวไกลสู่ระดับโลกอีกมากมายเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวต้องรอฟังวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ DNA Talk 17:20 น.ค่ะกับพี่ไดแดนาค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันชนทีค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ